สำรวจโลกพฤหัสบดีที่ สิบห้า เมษายนพบกับเกาะอสรพิษ
ที่กว้างทางใต้ของอินโดนีเซียมีหมู่เกาะหนึ่ง เป็นบ้านของสัตว์แสนอันตราย พวกมันมีทุกแบบ ทุกขนาด มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นคือพิษ แต่ละชนิดพิษถึงตายในแบบมันเอง แต่นักล่าขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้กลับตกอันดับเรื่องพิษ จนวันนี้ มังกรโคโมโด เก็บความลับ ที่ทำให้มันอันตรายยิ่งกว่าเดิม สิ่งเดียวที่เผยให้เห็นอาวุธนี้ การล่า
สำรวจโลกจาก Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ Good TV